สวัสดีค่ะ พี่ปิ๊งน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับพี่น้องชาวราศีตุลนั่นเองค่ะ เป็นไงมั่งคะพี่น้องคะพี่น้องชาวราศีตุลถึงเดือนเกิดของตัวเองแล้วนะคะ คิดว่าจะต้องโชคดีและก็เฮงเฮงแน่นอนเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ราศีไหนที่ นะคะ หมุนรอบมาถึงเดือนเกิดของตัวเองน่ะ เขาบอกว่าจะดวงดีดวงเฮง ใช่ไหมคะพี่น้องคะการทำนายดวงนั้นเนี่ยเป็นเพียงแนวทางนะคะทำนายดวงโดยรวมโดยกว้าง ของพี่น้องชาวราศีตุลนะคะ เพราะฉะนั้นรับฟังรับชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ พี่น้องจ๋านะเอาแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้ค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ เอาละป้าหมอขออนุญาตนะคะ เอ่อสับไพ่แทนพี่น้องชาวราศีตุลจับจำนวนสิบห้าใบนะคะ พี่น้องค่ะนะอืมเอาอย่างนี้กันค่ะ แล้วก็ลัคนาตุลก็สามารถดูร่วมกันได้นะคะ พี่น้องคะช่วงวันเกิด นะคะ ดูนะคะ วันเกิดของพี่น้องชาวราศีตุลนะป้าหมอใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ลองดูนะ เอาละ ขออนุญาตจับไพ่จำนวนสิบใบนะคะ พี่น้องค่ะนะ ขอให้ออกมาแม่นยำเที่ยงตรงเพียงเพียงนะ กี่ใบแล้วเอ่ยนะห้า หก เจ็ดนะคะแปดเก้าแล้วก็สิบนะคะ แล้วก็อีกห้าใบค่ะพี่น้องค่ะ อืม อันนี้สรุป อีกทีหนึ่งนะคะ อืม เอาละเรามาทำนายกันค่ะ พี่น้องชาวราศีตุลค่ะนะ ในเดือนตุลาคมนั้นเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เดือนตุลาคมดีมากมาย คือณขณะนี้ตัวตนขึ้นแปดเหรียญก็แสดงว่าเรื่องงานเรื่องเงินเด่นมากๆนะ เรื่องเงินนี่เด่นมากๆ พร้อมกับเรื่องการงานนะ พี่น้องชาวราศีตุลนั้นก็บอกว่าณตอนนี้นะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ และก็มีโอกาสเงินขึ้นนะคะ เงินจะไม่ตกแล้วนะคะ แล้วก็สามารถจะเก็บหอมรอมริบได้แล้วในเดือนตุลาคมนะคะอ่ะทำอะไรนั้นเงินก็จะเข้ามานะคะ เก็บเงินได้ทีละเหรียญทีละเหรียญนะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องชาวราศีตุลนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ดีมาก เปิดใบแรกก็ดีแหละนะคะ ใบที่สองแวดล้อมเป็นแบบไหน ใบที่สองก็ดีค่ะ อุดมสมบูรณ์นะ โดยพระราชินีนะ แวดล้อมไม่ว่าจะเป็นบริวาร ทั้งหมด รายล้อมไปด้วย ผู้ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนพี่น้องชาวราศีตุลทั้งสิ้นนะคะ พี่น้องค่ะนะอ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีราศีตุลนั้นเนี่ย ดีมากมายเลยสองใบแล้วนะคะ พี่น้องค่ะนะ แวดล้อมก็ดีบริวารก็ดีนะคะ นี่ดีหมดเลยนะคะ และใบที่สามตอนนี้คิดแบบไหนนะพี่น้องชาวราศีตุลนั้นคิดที่จะมีความรัก ในกรณีที่ยังไม่มีครอบครัว คิดจะแต่งงานนะคิดที่จะมีคนมีสายเปย์ คิดที่จะออกรถใหม่ก็ได้นะคะอย่างนี้นะเออถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยออกรถใหม่ได้นะคะพี่น้องขานะอย่างนี้คิดดีค่ะพี่น้องขาคิดบวกบวกก็ไว้และเราก็ทำนะคะทำเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะพี่น้องขานะค่ะและสิ่งที่ผ่านมาเป็นไง สิ่งที่ผ่านมาแต่งงานจริงๆด้วยเนาะหรือเจอคู่นะนะเจอคู่นะคะหรือถ้าเป็นแบบนี้ก็คือพี่น้องชาวราศีตุลนั้นเนี่ยก็ดีนะที่ผ่านมานะใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็มีลูกค้า เข้ามาอุดหนุน ยังไม่ขาดนะเริ่มตั้งดีนะตั้งแต่เดือนกันยามานะอย่างนี้นะหรือมีลูกก็ได้มีบุตรก็ได้นะคะอย่างนี้อ่าและก็หน้า เดินทางทำงาน กิจการก็ดีนะคะที่ผ่านมานี่นี่นี่สองใบนี่คือ เป็นไพ่อดีตก็คือที่ผ่านมาเดือนกันยายนนะนะคะตั้งดีนะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะมีงานทำนะอ่ามีออเดอร์เข้ามานะอย่างนี้เจรจาอะไรสำเร็จนะอ่านะคะและในเดือนตุลาคมยังคงดีอยู่ไหมดีอยู่ค่ะพี่น้องคะเด่นในเรื่องการงานมากๆเลยคือพี่น้องชาวราศีตุลนะคะ คือสาม ไม้เท้าและก็สองไม้เท้าอันนี้ก็บอกว่าจะเด่นในเรื่องของธุรกิจที่ติดต่อกันระหว่างประเทศ ลูกค้าที่มาจากต่างประเทศสินค้าที่มาจากต่างประเทศหรือเป็นสินค้าที่เป็นออนไลน์ก็ได้นะคะธุรกิจที่ไม่มีหน้าร้านก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวราศีตุลค่ะใครที่ยังไม่ได้เริ่มเนี่ยลองทำดูนะคะธุรกิจออนไลน์นะจับสินค้าเขาสักอย่างหนึ่งนะขายดีนะคะของพี่น้องชาวราศีตุลนะเขาว่าอ่าและในเดือนตุลาคมนะคะบอกไปแล้วนะและอีกใบหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะออกเดินทางนะคะ แต่นี้เนี่ยออกเดินทางยังไงอะ ออกเดินทางอย่างเช่น ไม่อยากจะจากอะ เมื่อตะกี้ขึ้นสามไม้เท้าสองไม้เท้า พี่น้องชาวราศีตุลบางท่านอาจจะ ออกจากงานเก่า แล้วก็ไปทำงานที่ไกลๆอาจจะไปถึงต่างประเทศได้ด้วยและไม่อยากจะไปอะว่าอย่างนี้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นป้าหมอก็บอกว่า แนะนำบอกว่าเราไปเถอะค่ะนะเราก็จะได้มีงานทำนะและก็เราก็จะได้มีเงินมีความมั่นคงขึ้นนะคะจากเดิมเราไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าเอาอย่างนี้กันนะก็เรียกว่าอันนี้ห่วงหาอาทรนะคะอืมและก็ในส่วนของครอบครัวเป็นยังไง นี่นะคะก็คือน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของว่าเราต้องออกไปทำงานเพื่อครอบครัว นะคะเออออกทำงานช่วยกันและนี่คนในครอบครัวทั้งหมดนี่อุดหนุนพี่น้องชาวราศีตุลเป็นอย่างดีนะคะนะอย่างนี้นะคะเออช่วยกันทำงานว่าอย่างนั้นนะไม่มีใครที่จะเป็นภาระให้กับพี่น้องชาวราศีตุลเลยคนในครอบครัวนะเออเขาบอกว่าพี่น้องชาวราศีตุลนั้นเนี่ยถ้า ทำงานร่วมกับครอบครัวนะทำได้อยู่นะคะพี่น้องค่ะนะเออเป็นงานครอบครัวนี้ได้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเด่นมากในเรื่องของการงานนะสุดยอดเยี่ยมเลยนะคะและก็สิ่งที่คาดหวังสำเร็จไหม สิ่งที่คาดหวังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานกิจการจริงๆนะคะพี่น้องชาวราศีตุลนะ รู้สึกว่าบางท่านหลายท่านนะนะว่างงานอยู่ในเดือนตุลาคมก็จะได้งานทำแล้วนะคะพี่น้องขาเนี่ยหรือใครที่คิดที่จะขยายกิจการเปิดกิจการใหม่ทำได้เลยนะคะพี่น้องดวงเปิดในเรื่องของการงาน มากมายนะเพราะฉะนั้นคิดว่า ทำได้ค่ะพี่น้องค่ะนี่อย่างนี้เราก็วางแผนมาว่าจะทำได้ไหมหรืออย่างไรทำเลยค่ะพี่น้องนะและสรุปอีกทีนึงค่ะพี่น้อง อ่าเห็นไหมเออดีมากเลยค่ะก็คืออุดมสมบูรณ์นะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะอ่าแล้วก็ครอบครัวช่วยเหลืออ่าโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือพี่น้องชาวราศีตุลนะคะสำเร็จกิจหมดเลยตามที่หวังเอาไว้ นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะเดือนเกิดค่ะเอ้ามาสรุปอีกทีนึงค่ะพี่น้องค่ะนะสรุปว่าใบแรกนั้นระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะนะตัวตนนี่ขึ้นในลักษณะ The Tower ก็ระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับบริวารนะคะ ระวังจะมี ขัดแย้งกับบริวารนะคะและระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะนะในเดือนตุลาคมแต่ป้าหมอจะจะทำนายเจาะไปว่า เรา มีโอกาสเมื่อตะกี้นะคะมีโอกาสที่จะออกจากงานเดิมแล้วก็เริ่มต้นงานใหม่นะคะพี่น้องค่ะนะเอออย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเป็นในกรณีที่เราต้องออกจากงานก็ได้ลาออกจากงานก็ได้หรือโดนไล่ออกจากงานก็ได้เอาอันนี้พูดแรงไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปจิตตกนะใครที่ออกจากงานด้วยกรณีแบบไหนทั้งสิ้นได้งานทำเลยทันทีนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะค่ะและก็ใบที่สองนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็อารมณ์ของตัวเองในเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยมันมีช่วงที่เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะอ่าอย่างนี้และก็ อ่า อารมณ์ เครียดตึงเครียดสุขภาพไม่ดีนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะดูว่าจะครอบคลุมในสิบถ้วยแต่ว่าในความรักความสัมพันธ์ในส่วนของบริวาร อ่านอกเหนือจากส่วนในครอบครัวนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคสำหรับพี่น้องชาวราศีตุล ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ และก็ใบที่สี่ว่าไงมีเกณฑ์เดินทางเห็นไหมคะ ออกไปทำงาน ออกไปทำกิจการหรือประสานงานหรือออกเดินทางไปถึงต่างประเทศได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุลค่ะถ้าเกิดกรณีนี้ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะนะเราก็จะได้มีงานทำนั่นแล้วก็ดีด้วยดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะค่ะและสรุปว่ายังไงคะอืมเดินทางค่ะพี่น้องชาวราศีตุลบางท่านหรือหลายท่านเลยนะคะมีเกณฑ์ออกเดินทางออกนอกพื้นที่ไปทำงานทำกิจทำการนะคะอ่าประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สำเร็จดีกว่าเดิมนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุล สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะสองเรื่องก็คือเรื่องของบริวารอย่าให้มีในลักษณะความขัดแย้งนะคะอย่าให้มีในลักษณะของการที่ว่าเอ่อเขาเรียกว่าเคลียร์กันไม่ได้ในเดือนตุลาคมนะคะหรือถ้าใครที่เป็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยเราก็พยายามควบคุมไม่ให้ลามไปจนถึงเดือนตุลาคมนะคะพี่น้องค่ะค่ะเอาละป้าหมอขออวยพรให้กับพี่น้องของเอ่อพี่น้องชาวราศีตุลนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะในเดือนตุลาคมแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ